เสด็จเตี่ย หรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เรียนทหารเรือจากที่ไหนทำไมถึงกลายเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทย เสด็จเตี่ย พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงเริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในประเทศไทย เมื่อพระชนมายุ 13 ปี พระองค์เสด็จไปศึกษาต่อด้านทหารเรือที่ประเทศอังกฤษใน Royal Naval Academy ซึ่งเป็นโรงเรียนนายเรือระดับแนวหน้าของอังกฤษ หลังจากนั้น พระองค์ทรงศึกษาต่อด้านปืนใหญ่ที่ Royal Navy Gunnery School และต่อด้วยการศึกษาด้านตอร์ปิโดที่ Torpedo School พระองค์ใช้เวลาศึกษาและฝึกงานบนเรือรบของราชนาวีอังกฤษถึง 6 ปี ทำให้พระองค์มีความรู้และทักษะในการรบทางทะเล และยุทธศาสตร์การรบที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น เมื่อเสด็จกลับประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2443 พระองค์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายเรือโท และทรงเริ่มพัฒนากองทัพเรือไทยให้ทันสมัย ด้วยรากฐานและเทคนิคการฝึกที่พระองค์นำกลับมาจากอังกฤษ จนในที่สุด พระองค์ได้รับการยกย่องเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทย คุณคิดว่าการเรียนและฝึกหนักในต่างประเทศ มีส่วนทำให้เสด็จเตี่ยพัฒนากองทัพเรือไทยได้ขนาดไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลย